คืนนี้เป็นคืนที่สำคัญมากๆ วันเพ็ญเดือน 10 อย่างเกจิอาจารย์ในประเทศเรา บรรลุธรรมในคืนนี้กันหลายรูป เท่าที่หลวงพี่มีหลักฐานชัดๆเลย ก็มีหลวงพ่อสดวัดปากน้ำ ถ้าบรรลุธรรมในวันเพ็ญเดือน 10 คืนนี้เป็นคืนฤกษ์ที่มีผลกับผังชีวิตชะตาชีวิตของเราเป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นไม่ควรปล่อยให้คืนนี้ผ่านไปเฉยๆ ควรที่จะมาร่วมรับพรพระจากคณะสงฆ์ทั่วโลกในคืนนี้ วันเพ็ญเดือน 10 คืนนี้ หลวงพี่ไม่ได้มีความรู้เรื่องดวงดาว เรื่องฤกษ์อะไรขนาดนั้น แต่รู้ว่าวันเพ็ญเดือน 10 คืนนี้เป็นคืนที่สำคัญแห่งปีมากๆ ที่มีผลต่อชะตาชีวิต ถ้ามาเติมสิริมงคลด้วยการรับพรพระ ไม่แน่ว่าอีกไม่นานโควิดในประเทศ มันจะได้หมดไปได้เร็วยิ่งขึ้น และช่องทางชีวิตต่างๆ มันจะมีการเปลี่ยนแปลง ถ้าใครมารับพรรับสิริมงคล ชีวิตมันจะสามารถพลิกฟื้นกลับมาได้เลย คือเหมือนกับว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับใจของเรา จริงๆแล้วใจของเราที่มีพลังใจของเราที่มารับความศักดิ์สิทธิ์จากพระรัตนตรัย อย่างคืนจันทร์เพ็ญพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน จะกี่พระองค์ก็ตามก็ต้องคืนจันทร์เพ็ญหมดเลย ฉะนั้นคืนนี้ไม่ควรปล่อยให้ผ่านไป วันเพ็ญเดือน 10 วันนี้คืนนี้สำคัญมากๆ ฉะนั้นให้มาให้ทุกคนสละเวลาแค่ไม่กี่นาที ให้มาเข้าซูม เพื่อมารับพรจากคณะสงฆ์ทั่วโลก แล้วก็ครั้งนี้ด้วยตัวเลขที่เป็นฤกษ์อันมงคล จำกัดแค่เพียง 9,999 คนเท่านั้น แล้วก็จะได้รับน้ำมนต์ที่ผ่านการสวดธรรมจักร 1 ล้านจบกันฟรีๆเลย เพราะฉะนั้นให้มากันให้ได้เลย คืนนี้อย่าพลาดเลย 1 ทุ่ม 19.00 น. วันนี้นะ ห้ามพลาด ร่วมงานไม่มีค่าใช้จ่าย สนใจเข้าร่วมกดลิงก์เพิ่มเพื่อนในไลน์ที่ลิงก์ด้านบนวิดีโอ แล้วแจ้งชื่อนามสกุลมาได้เลย เจริญพรคุณโยมทุกท่าน